Hello boys and girls สวัสดีค่ะเด็กๆ How are you? สบายดีไหมคะ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดกำลังน่าเป็นห่วงมากๆเลยนะคะเด็กๆ อยากให้เด็กๆทุกคนดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดี ถ้าจะออกจากบ้านไปไหน ให้เด็กๆทุกคนสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ แล้วก็อย่าลืมล้างมือบ่อยๆ อย่ากินช้อนร่วมกับคนอื่นนะคะ หรือไม่นะคะ ทางที่ดีเด็กๆไม่ต้องออกไปไหนเลยนะคะ ให้อยู่บ้านนะคะ มาเปิดคลิปเรียนออนไลน์กันดีกว่า เพราะช่วงนี้เป็นช่วงของโควิด เราก็ต้องมาเจอกันผ่านการเรียนการสอนทางออนไลน์ก่อนนะคะ แล้วถ้าเมื่อไหร่สถานการณ์ดีขึ้น เราก็จะมาพบกันที่โรงเรียนแน่นอนค่ะเด็กๆ อ้าวเด็กๆ คะ ในคลิปที่แล้วคุณครูสอนเรื่อง color ทั้งหมดกี่สีคะเด็กๆ ใครตอบครูเบียร์ได้บ้างนะ ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ เราเรียนกันไปทั้งหมด 5 สีหรือ 5 คำศัพท์นั่นเองนะคะ สีที่ 1 คือสีอะไรคะ สีที่ 1 เป็นสีแดงนะคะสีแดงภาษาอังกฤษพูดว่า red red นะคะ ต่อไปสีที่ 2 pink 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 สีอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ สีชมพู ต่อไปค่ะ สีที่ 3 orange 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 สีอะไรคะเด็กๆ สีส้ม ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ ต่อไปสีที่ 4 ค่ะ purple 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 เป็นสีอะไรคะ สีม่วง คุณครูอยากจะบอกเด็กๆว่าสีม่วงในภาษาอังกฤษนะคะ เราสามารถออกเสียงได้ 2 แบบ แบบที่ 1 เราจะออกเสียงว่า purple แบบที่ 2 เราจะออกเสียงว่า violet ค่ะ อ้าว ต่อไปสีสุดท้ายที่เราเรียนกันเมื่อในคลิปที่แล้วก็คือสี yellow นะคะ สีที่ 5 คือสี yellow หรือว่าสีเหลืองนั่นเอง เด็กของคุณครูตอนนี้สามารถออกเสียงคำศัพท์เกี่ยวกับสีทั้งหมด 5 คำได้หรือยังนะคะ ถ้ายังไม่ได้ก็ฝึกออกเสียงบ่อยๆนะคะ อ้าวสำหรับวันนี้คุณครูก็จะสอนเรื่อง color เหมือนเดิม แต่ว่า จะเพิ่มจำนวนคำศัพท์ให้เด็กๆอีก 6 คำ 6 สีนะคะ หรือเราจะเรียกว่า six words six color ก็คือ 6 คำ 6 สีนั่นเอง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันสีที่ 1 เลยค่ะ โอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะ Let's go สีที่ 1 ที่เราจะเรียนกันนะคะ คือสี blue blue นะคะ blue ก็แปลว่าสีฟ้านั่นเองนะคะ ครูจะยกตัวอย่าง อย่างเช่น The sky is blue ท้องฟ้าเป็นสีฟ้า โอเคค่ะ Next ก็คือสีต่อไปจะเป็นสี black black นะคะ สีดำ คุณครูขอยกตัวอย่างประโยคว่า My hair is black. My hair is black. ผมของฉันเป็นสีดำนะคะ ต่อไปค่ะ สีที่ 3 brown brown สีน้ำตาล คุณครูยกตัวอย่างประโยคเช่นคำว่า A chair is brown. A chair is brown. เก้าอี้หนึ่งตัวเป็นสีน้ำตาลนะคะ Next ต่อไปเป็นสีที่ 4 ค่ะ สีที่ 4 วันนี้ก็จะเป็นสี white white นะคะ white ก็คือสีขาว ขอยกตัวอย่างเช่น A shirt is white. A shirt is white ก็คือเสื้อเชิ้ตเป็นสีขาว โอเคค่ะ สีต่อไปค่ะ gray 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 ก็คือสีเทานะคะ ขอยกตัวอย่างประโยคเช่นคำว่า A house is gray. บ้านหนึ่งหลังเป็นสีเทานะคะอ่ะต่อไปค่ะ last สีสุดท้ายแล้ว สีสุดท้ายนะคะเป็นสี green นั่นเอง ยกตัวอย่างประโยคเช่นคำว่า A leaf is green นะคะอ้าวขอทบทวนอีกครั้งค่ะ ให้เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะคำที่หนึ่ง blue blue นะคะคำที่สอง black black คำที่สาม brown brown คำที่สี่ white white คำที่ห้า gray gray คำที่หก green green โอเคค่ะเด็กๆ ตอนนี้เด็กๆก็ได้เรียนคำศัพท์ครบทุกคำแล้ว คุณครูก็จะมีคลิปวิดีโอให้เด็กๆฝึกออกเสียงอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ คลิปนี้ครูเบียร์เอามาจากใน YouTube นะคะ เด็กๆดูแล้วก็ฝึกออกเสียงตามไปด้วยนะคะ โอเคค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ
Dream English Kids.
Repeat after me. Red, yellow, blue, pink. Here we go! What color is it? What color is it? It's red. It's red. What color is it? What color is it? It's yellow. It's yellow. What color is it? What color is it? It's blue. It's blue. What color is it? What color is it? It's pink. It's pink. One more time. Faster! What color is it? What color is it? It's red. It's red. What color is it? What color is it? It's yellow. It's yellow. What color is it? What color is it? It's blue. It's blue. What color is it? What color is it? It's pink. It's pink. Great job! Please subscribe for more playful videos.
แล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆก็ดูคลิปจบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการทำแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูอยากจะให้เด็กๆเตรียมนะคะ 1 กระดาษ A4 2 ดินสอ 3 ยางลบ และสุดท้ายคือสีค่ะ กติกาก็มีอยู่ว่าเดี๋ยวคุณครูจะออกเสียงประโยค 1 ประโยคง่ายๆ ให้เด็กๆฟังนะคะ แล้วให้เด็กๆวาดภาพในกระดาษ A4 ไปสีให้เรียบร้อย ยกตัวอย่างเช่น A desk is black. A desk is black. นักเรียนก็ต้องวาดภาพ โต๊ะ 1 ตัวที่เป็นสีดำนะคะอ้าวเด็กๆ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้ว เราก็ไปลองทำแบบฝึกหัดพร้อมกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วคุณครูจะออกเสียงแล้วนะคะ ให้เด็กๆตั้งใจฟังให้ดีนะคะ Listen. A cat is gray. A cat is gray. โอเคค่ะ เด็กๆลองวาดดูนะคะ โอเคค่ะ หมดเวลาแล้ว ติ้ง อ้าวต่อไปเราไปข้อที่ 2 กันเลยนะคะ A chair is brown. A chair is brown. ข้อที่ 2 นะคะ A chair is brown. เอ๊ะวาดอะไรนะ วาดได้ไหมเอ่ย อ้าว จับเวลาค่ะ เอาละค่ะ หมดเวลาแล้ว ต่อไปนะคะ number 3 ข้อที่ 3 ค่ะ A skirt is black. A skirt is black. จับเวลาค่ะ อ้าว หมดเวลาแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ใครทำถูกหมดเลยคะ โอ้ยเก่งมากเลยค่ะ Great job <laughs> ลืมถ่ายรูปแบบฝึกหัดที่ทำพร้อมกันกับครูเบียร์วันนี้ ส่งมาให้คุณครูดูทางไลน์ด้วยนะคะ ส่งมาให้ครูดูทางไลน์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูขอลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ Goodbye, see you next time.